เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota ปี 96 นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยครับไปขี่ใช้งานคุ้มๆได้เลย เดินทางไกลได้สบาย รุ่นนี้อึดทน ราคาย่อมเยาวด้วยนะครับ ราคามอไซค์ที่ 35,000 บาทเท่านั้นเอง Toyota เอ็กซิเออร์ ครับ เกียร์ออโต้ด้วยครับ ภายนอกเงางาม ภายในสวยสะอาดใช้ 2 ระบบนะครับคันนี้น้ำมันและแก๊ส ไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ช่วงล่างดีมาก เล่มเอกสารครบ ภาษีขาด 2 ปีนะครับ เอกสารครบแต่ภาษีขาด 2 ปี ก็ไปต่อกันตอนโอนได้ไม่มีปัญหา พิกัดดูรถอยู่บางแค เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ติดต่อนัดหมายเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ภายในหุ้มหนังมาสวยๆครับ เบาะหนังดำด้ายแดงอย่างหล่อ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ ห้องโดยสารสภาพดีสมบูรณ์ 35,000 บาทเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์คันหน้าเรียบเดิม เดิมๆบางๆครับ ไม่มีรอยทำสี ไม่มีรอยชนหนัก สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ